น้องเบลเลยชัดพอ
ชัดเจนค่ะมื้อนี้ออกมาชมทุ่งค่ะบรรยากาศข้างนอก
โอ้คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ใหม่เลย
เปลี่ยนคอนเทนต์ค่ะเห็นนามื้อนี้เห็นนา
หนาวเลยสิโอ้ หนาวจะใส่น้องเบล
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เห็นนาแล้วก็เห็นวิวทุ่งนา ทุ่งนาสวยๆจ้า
งามเนาะมันแดงเนาะ
แม่นจ้ามาเที่ยวบันแดงเด้อค่ะเซียนอัสนีอยู่ใกล้ๆกันแม่นบ่ค่ะ
ครับเดี๋ยว บุญ ออกพรรษาไปเที่ยวเรา
จ้ายินดีต้อนรับนะคะ FC ทุกท่านก็มาได้เด้อจ้าผู้ใด <laughs> เพิ่นจะว่าเดี๋ยวบ่ส่วน FC ส่วนตะเซียนอัสนีก็จะว่า
ผมบังไฟพญานาคบ้านน้องเบลเนาะ
เอ้าบ้านน้องเบลบ่มีดีบังไฟพญานาคค่ะ
ผมคิดว่าเป็นอยู่บ่
<laughs> ต้องไปหนองคายเด้อต้องไปหนองคายจ้าบังไฟพญานาค
น้องเบลว่าอ่านไล่เสื้อออเดอร์เต็มเลย
อยู่ไสจ้า วานล่าไส
ออเดอร์น้องเบลเต็มเลย
อ่านอยู่อ่านอยู่จ้าอ่านอยู่
โอ้ยสายเข่าอีกแล้ว เลยตัดเมื่อกี้
อ้าวขออภัย FC เนาะ กำลังอัดคลิปกำลังไอ้โทรกับเซียนอัศนีอยู่เซียนอัศนีตัดสาย FC ไปแม่นบ่จ้า
ครับอลิชาไปใส่เมื่อกี้อลิชา
อาลิชาไปโรงเรียนค่ะ
ผมมีนักร้องแล้วสำหรับ ขาดนักร้องเอา
<laughs>
ที่ลูกสาวเป็นนักร้องดังให้เยอะ เสียงแตกบ่ครับเขาสู้บนเรียนนอนปั่น
ปิดลำโพงได้บ่จ้าเซียนอัศนีปิดลำโพงได้บ่จ้า
แล้วออก จากห้องมันบ่ได้เปิดลำโพง
โอ้
ฮัลโหลครับ
อุ้ยชัดเจนแล้วบานนี้ค่ะชัดแล้ว
ออกจากห้องมัน
โอ้
ออก ห้องสตูดิโอไปจากอัดต้องเบล
<laughs> มื้อนี้เซียนอัศนีมีแนวทางอันใดมาฝากค่ะ
เอา ไว้สูตรคำนวณเนาะสูตรคำนวณ3ตัวบนล่าง แล้วก็3ตัวหมุนหน้าหลังสองข้างเนาะ
อืม
งวดที่แล้วเขาตะเลขวิ่งเนาะปักหลัก7หลัก10ล่าง
ป้าด
บนหาหลัก10บนเนาะ
ในส่วนของ
จับคู่ว่าเขา
หวยคำนวณเนาะจากหวยคำนวณเขาฟันวิ่งล่าง7หลัก10มาเต็มๆเลยนะคะ
มันเกิด จับคู่เขา แค่73 74 75ว่าแทบว่าไปเขาซอง90,000เนาะ
เสียดาย แต่ว่าซอง90,000นี่ก็ยังคงความแม่นคือเก่าค่ะต้องยอมรับสุดๆเลยเซียนอัสนีไปหามาให้ FC นี่สุดยอดเลยค่ะ
เลขเขาแม่นนี่
วิ่งบน3วิ่งล่าง7นะคะเขาเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเต็มๆรวมทั้งจับคู่ล่าง5 7นะคะ ก็ให้เล่นกราฟน้ำนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมก็เต็มๆนั่นล่ะค่ะ
ไปบ่กลับตับแตกก็ไปเบิ่งซื่อบ่ซื้อกับบ่มีโชคเนาะ
แมน แมนจ๋า
สุ
แต่ว่ามือนี้หวยซองยังบ่ทันได้แม่นบ่ค่ะจะเป็นหวยคำนวณก่อนเนาะ
ดแทบ ครับ ครับย่างหวยซองยังบ่ได้ให้ เราไปจับลอตเตอรี่ซะก่อนนี่ให้ ลอตเตอรี่หายากก็หาได้ไมโครเวฟเนาะคือน้องเวลเว้า
ไมโครเวฟอุ่น
เจ้า
ร้อนๆ
คุณหลายเทื่อแล้วก็สิใหม่แล้ว
เอาต่อไปเป็นหวยคำนวณเซียนอัศนีเริ่มเลยนะคะ
เอา ครับ เริ่มเลยวิ่ง บนฟันเม็ดเดียว2
วิ่งบนฟัน2
ครับ จับคู่3ตัว
3ตัว
5 5 9 2
5 9 2
2ตัว 7 2
2ตัวบน7 2
8 2
8 2
9 2
9 2
เน้นเม็ดเดียว92
ฟันเม็ดเดียว92นะคะ
ครับ แล้วต่อไปล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่างวิ่งล่าง วิ่งล่างฟันเม็ดเดียว9ครับ
วิ่งล่างฟัน9นะคะ
จับคู่90
จับคู่ล่าง90
91
91
97
97
กันแน่กันเบิ้ลกันเบิ้ลตัวหนึ่งแถมกันเบิ้ลตัวหนึ่ง77
กัน77ค่ะ
กันเบิ้ลเลขออกวันเสาร์ ออกวันเสาร์เอ้า ทีนี้สามตัวหมุนสองข้างหน้าหลัง
3ตัวหมุน2ครั้งหน้าหลังนะคะรางวัลลอตเตอรี่นะคะ
วันลอตเตอรี่เลข3ตัวหน้า3ตัวหลัง
ค่ะ
อ้าวชุด เน้นเน้นเนอร์3ชุด รอบงวดที่แล้วมันเข่า ว่าเข่า632เนาะไปเข่า432เนาะเสียดายเสียดาย
432อ๋อพิษลักร้อยเนาะจ้ะ
เข่าที่ ปิดหลักร้อยตัวเดียว เป็น ที่ให้ไปเป็น 632แต่นั่นเป็น432เลยผิดไป
จ้า
อ้าวจับคู่3ตัว หมุนสองครั้ง
จ้า
852
852
853
853
863
863
854
854
862
862
864
864
ครับ ชุดเน้นสามชุดแรกเนอะ8652 853 863
ค่ะ
เอาขอแก้มือถ้าวันนี้บ่เขาก็ บ่ให้แล้ว
บ่ให้เลขอันท้ายสามตัวหน้าสามตัวนี่บ่ค่ะทางงวดนี้บ่เขาก็งดเลยแม่นบ่
แม่นครับ ถ้างวดนี้พลาดก็บ่ให้แล้วรอหวยสูตรกับ หวยซองอย่างเดียวเนาะ
ในส่วนของจับคู่ล่างยังบ่ทันฟันให้เลยค่ะเซียน
ยังบ่ฟันบ่
จ้า
ฟัน ล่างก็คือ90เม็ดเดียว
ฟันล่าง90นะคะ
ครับเม็ดเดียวเม็ดเดียว90สำหรับคนมีงบหน่อยทุนหน่อย
จ้า
ครับ เซียนจับโกแม่น FC ก็ หาตัวมาจับเอาเนาะ สุดท้าย ว่าสัญญาณหายแล้ว สุดท้ายกับฝากตัวยาให้เก่าคน สำหรับพี่น้อง FC คนที่มีโชคมีลาภเจ็ดหางวดที่แล้วครับเซียนเด้อ อุดหนุนยาเซียนแหน่สายตาผ้าตามัว ตาเป็นต้อหินต้อกระจกต้อล่ม วุ้นในตา เบิ่งบ่ชัดเบิ่งบ่แจ่มบ่ใสแล้วก็ เลยเป็นสาย กระดูกทับเส้นปวดหลังปวดเอวปวดขาปวดแข้ง ตายเอ้ยโมเมน โอ้ยผมเริ่มแล้ว <laughs> กล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคหัวใจความดันเบาหวานพี่น้อง แล้วก็ อัมพฤกษ์อัมพาต นี่ยา12อ้อยพันเนี่ยกระปุกเดียวรักษาได้ทุกโรคครอบคลุมจักรวาลื
อ ม
ราคาตามที่น้องเบลว่าละ490 บาท ถ้าสามกระปุกก็มีโปรโมชั่นพิเศษมีอย่างก็ โทรถามเซียนได้ หรือ โทรหาน้องเบลได้
ผู้ใดสนใจ
ยาตัวที่สองก็คือยา บำรุงสุขภาพต้นใจให้ มีกำลังวังชากระปรี้กระเปร่า นกเขาไม่ขัน โทรปรึกษาเซียนให้นะครับเด้อ เซียนเว้าบ่เก่งมื้อนี้จะเป็นจั่งใดดอก
<laughs>
เอากระตุกกระตัก ผู้ใดที่สอบบ่ผ่านเทอมที่แล้วก็ เทอมนี้ก็ขอให้ผ่านเด้อ รอโค้งสุดท้าย แล้วก็ไฮไลท์ ไฮไลท์อยู่ทุกคลิปก็มีสองคลิปพอละเซียนอัสนี เซียนอัสนีครับ มีส่ำนี้แหละครับ น้องเบลมีหยังสิสอบถามอีกบ่
เดี๋ยวหวยซอง90,000เนาะรอหวยซอง90,000นะคะ FC เรียกร้องมาเดี๋ยวเซียนอัสนีได้แล้วก็จะตามมาฝาก FC คือเก่าละค่ะ
ครับหวยซองแม่นแม่น
จ้า
เลขวิ่งก็แม่น จับคู่ก็แม่น บางทีก็เข้าบนเข้าล่างเนาะ
แม่นจ้า
ขอให้ FC ติดตามตลอด บ่แม่นติดตามซื่อ บ่แม่นเบิ่งซื่อ ไปลงทุนนำเด้อ ทั้งเอกชนรัฐบาลก็เข้าโรงเรียนได้หมดทุกหม่อง โอเค ท้ายคลิปนี้ก็ขอลงอ่านลงเวทีเด้อ เจอกันใหม่ใน หวยซอง รอบตัดสินรอบสุดท้าย โอเคเนาะ สวัสดีครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ